สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการต้องไปโดนนะครับ และ EP นี้นะครับเรียกได้ว่าพิเศษมากๆเลย เพราะว่าเรามาเที่ยวหัวหิน การมาเที่ยวหัวหินนะครับ สิ่งที่สำคัญนอกจากทะเลแล้ว อาหารการกินก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ผมจึงแนะนำร้านอาหารร้านนี้เลย ทุกครั้งที่ผมมาหัวหิน ต้องมาทานอาหารที่ร้านนี้นะครับ ก็คือร้านชาวเลซีฟู้ดนะครับ ซึ่งอาหารที่นี่นะครับต้องบอกว่ารสชาติอร่อยมาก โดยเฉพาะที่เด่นๆเลยที่ต้องสั่งก็คือผัดกะเพราปลาโอนั่นเองนะครับ ที่เหมือนจะเป็นเมนูธรรมดา แต่ ชิมแล้วอร่อย แล้วก็แกงส้มไข่ปลา
Okay.
แล้วก็มีอีกหลากหลายเมนูนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำให้กับแฟนๆรายการต้องไปโดนนะครับ จะเป็นอะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวตามเข้าไปข้างในร้านกันเลยครับผม ตามเลยครับผม นี่แหละครับอาหารบนโต๊ะนี้นะครับเขามีประวัตินะครับร้านชาวเลเนี่ยเป็นร้านแรกๆของหัวหิน ซึ่งสมัยเดิมเนี่ย มีเพียงแค่ 2-3 ร้านเท่านั้นซึ่งร้านชาวเลเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้น
Okay.
เปิดมาประมาณ 30 กว่าปีแล้วครับดังนั้นเนี่ย เมนูอาหารของที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่จะมีประวัติ เนื่องจากคุณพ่อนะครับคุณพ่อของเจ้าของร้านคนปัจจุบันเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าอย่างเช่นข้าวคลุกปูเนี่ยเกิดจากคุณพ่อคุณแม่หรือ คุณปู่คุณย่านะครับ ไปเก็บปูนะครับ ไปหาของทะเลมาครับเขาก็จะ ได้ปูมาเยอะมากเลยเขาก็แกะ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 ปูออกมา แกะเนื้อปูออกมา แล้วก็ คลุกกับข้าวนะครับ แล้วก็ให้ลูกหลานคนละถ้วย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  นี่จึงเป็นประวัติและเป็นตำนานนะครับของข้าวคลุกปู ให้ความเข้าใจอย่างง่ายๆอ่ะเหมือนข้าวคลุกปลาทูเราเนี่ยแหละนะครับ แต่อันนี้เป็นข้าวคลุกปูนะครับ
Okay.
ซึ่งเนื้อปูเนี่ยแน่นมากแล้วก็ปรุงให้เราแล้วนะครับ เดี๋ยวจะชิมข้าวคลุกปูก่อนเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ครับเขาจะปรุงให้เราแล้วเห็นไหมครับจะมีพริกมีกระเทียมคลุกให้เราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติเป็นอย่างไร อร่อยต้องไปโดนอร่อยมากเพราะว่ามีความพริกนะครับมีความกระเทียมแล้วเนื้อปูอ่ะอร่อยมากคือไม่ต้องเติมน้ำปลาไม่ต้องเติมอะไรแล้วเพราะว่า เขาคลุกมาในข้าวให้เราเรียบร้อยแล้วอร่อยอร่อยอร่อยไม่เสียชื่อแน่ๆนะครับถ้าเกิดว่าใครติดตามรายการต้องไปโดนแล้วก็มาทานที่ร้านชาวเลนะครับรับรองว่าอาหารอร่อยนะครับข้างล่างนี้ก็คือกันเชียงปูมาทุกครั้งก็ต้องสั่งทุกครั้งนะครับ อร่อย น้ำจิ้มแซ่บอีกหนึ่งเมนูนี่อันนี้ครับคุณผู้ชมอาจจะมองแล้วก็คิดว่าเป็น เหมือนผัดกะเพราหมูสับเนาะแต่จริงไม่ใช่นะครับจริงๆเป็นผัดกะเพราปลาโอเนี่ย เนื่องจากว่า มันแห้งนะครับสูตรของที่นี่เนี่ยเจ้าของร้านก็บอกว่าเขาก็จะใส่มันหมูไปหน่อยนะครับเพื่อให้มันไม่แห้งจนเกินไป หอม อร่อยอร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมากๆเลยอีกอย่างหนึ่งครับที่นี่ครับ นี่เลย เรียกว่า เนื้อปูผัดผงกะหรี่ซึ่งที่นี่ เขาจะออกครีมมี่
ใช่เขาบอกเขาไม่เหมือนที่อื่น
ที่อื่นเนี่ยจะเป็นไข่เป็นก้อนแล้วก็มี เนื้อปูให้เราเลือกด้วยว่าเราจะปูล้วนหรือว่า ส่วนไหน ชิมกันเลย หอม อร่อย เนื้อปูเขานุ่มแล้วก็ หอมเครื่องเทศ เรากินเข้าไปแล้วเนี่ยจะหอม ผงกะหรี่เลยแหละ และอีกหนึ่งเมนูนะครับก็คือแกงส้มพริกนกนี่ก็ นำเสนอ พริกนกเนี่ยเขาก็มีตำนานอีกแล้วครับคือนกเนี่ย มันไปกินพริก แล้วก็ไปคายทิ้งไว้จนเกิดเป็นต้นขึ้นมาก็เลยเขาก็เลยเรียกว่าพริกนกซึ่ง <laughs> ชาวเลเราออกเรือไปหาปลาเนี่ยแน่นอนครับก็ต้องมีบ้างนะครับก็ต้องมีกึบกึบกันบ้างนะครับ <laughs> แล้วเจอเมนูแบบนี้ครับ
Okay.
ส่างเมาทันทีดูซิเราจะส่างหรือเปล่านะแต่ผมไม่ข้องเกี่ยวกับเรื่องของสุรามึนเมานะ แต่ว่านะ <laughs> แต่ว่ายกตัวอย่างนะถ้าสมมติว่าผมเป็นคนที่แบบว่าเมา แล้วเช้ามาซดแกงส้มพริกนก ฟื้น ฟื้นเลย ถ้ากินอันเนี้ยฟื้นเลย เขามีความเผ็ดร้อนนะครับ แต่ว่าไม่ได้ร้อนไม่ได้ร้อนไม่ได้เผ็ดมากนะครับ แต่ว่าฟื้นเลย แน่นอนครับ แล้วมื้อหนักๆแบบนี้นะครับ กินเยอะแบบนี้นะ เราต้องมีตัวช่วยนะครับ เพื่อควบคุมน้ำหนักของตัวเองนะครับ แน่นอนครับ เป็นอะไรอื่นไม่ได้นอกจากซิเนต้าไฟเบอร์นะครับผม ซึ่งต้องบอกว่า 1 กล่องเนี่ยมี 10 ซองนะครับ แกะออกมานะครับ ฉีก ได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็เทลงไป นี่ ระหว่างเทก็หอมหอม หอมมากไฟเบอร์ตัวนี้ แล้วก็คน นี่ มื้อหนักขนาดไหนไม่ต้องกลัวครับ เพราะเรามีตัวช่วยครับซินิต้าไฟเบอร์ เรียกได้ว่าวันนี้นะครับ ก็เต็มที่กับการกินนะครับ ที่ร้านอาหารชาวเลอู้มีสิ่งนี้มาให้ด้วยนะครับ นี่ก็คือ
กั้งทะเล
กั้งทะเล หอม ร้อนๆเลยครับเนี่ยเพิ่งจะนึ่งมาเสร็จเลยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับมาที่ร้านชาวเลนะครับ อยู่หัวหินซอย 57 นะครับ ก็ขับมาให้สุดเลยนะครับ แล้วก็จะมีที่จอดรถด้านหน้าไว้รอรับบริการนะครับ ก็สามารถที่จะโทรสำรองที่นั่งนะครับ โทรจองโต๊ะได้นะครับ ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะครับ ถ้าช่วงเย็นไปแล้วเนี่ยลูกค้าจะเยอะมาก แล้ววัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยลูกค้าจะเยอะ ซึ่งที่นี่รองรับได้ประมาณ 600 ท่าน 600 คนเลยนะครับ เรียกได้ว่า EP นี้ก็เต็มที่จัดหนักจัดเต็มในการกินนะครับ ก็ EP หน้าเป็นอะไรนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดเพจนะครับ ต้องไปโดนนะครับ แล้วก็ใน YouTube ช่อง YAMA entertainment ด้วยนะครับ และ EP หน้าจะพาไปกินไปเที่ยวที่ร้านไหนนะครับ ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมต้องไปโดน สวัสดีครับ